เวลา 8:56 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณห้องประชุมวังสระปทุม ทรงเปิดงาน Thailand Japan Student Science Fair 2020 แบบออนไลน์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เต็มรูปแบบ ถ่ายทอดสดจากวังสระปทุมกรุงเทพมหานคร ไปยังโรงเรียนต่างๆที่เข้าร่วมงานทั้งในประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่น โดยกลุ่มโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการเป็นเจ้าภาพจัดงาน Thailand Japan Student Science Fair 2020 ระหว่างวันที่ 24 ถึง 25 กุมภาพันธ์นี้ เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่มีความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีของไทยและญี่ปุ่น ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ และศิลปวัฒนธรรม ผ่านการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ และทำกิจกรรมภายใต้แนวคิด Seeding Innovation Through Fostering Japan Thailand Youth Friendship การบ่มเพาะนวัตกรรมผ่านมิตรภาพและความร่วมมือระหว่างเยาวชนไทยและญี่ปุ่น เพื่อสร้างบุคลากรที่มีศักยภาพสูงทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ และเพื่อเสริมสร้างสังคมที่ยั่งยืนพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงการจัดงานครั้งนี้มีผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า 400 คน มีผู้บริหาร ครูและนักเรียนจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นนำทั้งในประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นจำนวน 53 โรงเรียน ประกอบด้วยสถาบันโคเซน 7 แห่ง โรงเรียนซูเปอร์ไซเอนซ์ไฮสคูล 17 แห่ง โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย และโรงเรียนที่เน้นการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ของประเทศไทย 29 แห่งกิจกรรมหลักคือการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ 124 โครงงาน และมีกิจกรรมทางวิชาการอาทิ กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ทางทะเล ผ่านระบบออนไลน์ ณ หาดราชมงคล หาดปากเมง เกาะลิบง อ่าวขาม จังหวัดตรัง และกิจกรรมศิลปวัฒนธรรมเป็นการศึกษาดูงานเสมือนจริงผ่านระบบออนไลน์ มีโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยตรัง และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นสถานที่หลักรับสัญญาณออนไลน์จากที่ต่างๆถ่ายทอดให้ผู้ที่เข้าร่วมงานทั้งประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นได้รับชม โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำรัสเปิดงานจากนั้นได้ทอดพระเนตรพิธีเปิดแบบออนไลน์ การแนะนำโรงเรียนที่ร่วมเสนอผลงาน และทรงฟังการบรรยายพิเศษของศาสตราจารย์ ทากะอากิ คาจิตะ นักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบล สาขาฟิสิกส์ ประจำปี 2015 เรื่องสมบัติของการแกว่งกวัดนิวตริโน การวิจัยค้นพบว่าอนุภาคนิวตริโนมีสมบัติที่สามารถเปลี่ยนชนิดของอนุภาคนิวตริโนชนิดหนึ่งเป็นอีกชนิดหนึ่งได้ ทำให้ทราบว่านิวตริโนมีมวลที่ส่งผลให้เกิดความรู้ใหม่ด้านฟิสิกส์ ทีมนักวิจัยและองค์กรที่เกี่ยวข้องจึงร่วมมือการสร้างเครื่องตรวจวัดใหม่เรียกว่าซูเปอร์คามิโอกานเดหรือซูเปอร์เค นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่านิวตริโนเป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับอนุภาคมูลฐานและจุดกำเนิดของจักรวาล จากนั้นได้ทอดพระเนตรการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ของนักเรียนที่ได้รับคัดเลือกจำนวน 2 โครงงาน ได้แก่โครงงานสาขาฟิสิกส์เรื่องปรากฏการณ์ของการปรับปรุงลักษณะดาวเทียมกระป๋อง มุ่งเน้นที่การทดลองการบินของ Tokyo Tech High School of Science and Technology ของประเทศญี่ปุ่น เป็นการศึกษาการลดระดับความสูงของดาวเทียมแคนแซททำให้เกิดปรากฏการณ์ CMP Convergence ซึ่งเป็นผลมาจากไจโรสโคปที่ติดมากับดาวเทียม โครงงานสาขาวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องแบบจำลองการเพิ่มอัตราการไหลด้วยสมการเฮลิคอยด์สำหรับการลำเลียงลิ่มเลือดในการรักษาทางการแพทย์ของโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเพชรบุรี จากการวิจัยพบว่าเกลียวเฮลิคอยด์ทรงพาราโบลอยด์สามารถเพิ่มอัตราการไหลของการลำเลียงลิ่มเลือดในทางการแพทย์ได้ดีกว่าทรงกรวยและทรงกระบอก การจัดงานครั้งนี้มีส่วนสำคัญช่วยให้นักเรียนได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและองค์ความรู้ด้านการศึกษาอีกทั้งช่วยให้นักเรียนได้สร้างเครือข่ายมิตรภาพและความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกัน